ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องชอแก้วรถเกี่ยวซิ่งครับครับวันนี้ก็พาดูคันนี้ครับไทยเจริญครับ ก็คันนี้เครื่องนะครับ หก ดี สิบเจ็ด เทอร์โบครับ ครับผม เป็นปั๊มเดกินยี่สิบสองครับ ก็สภาพเครื่องก็สวยงามครับเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูตัวเดินครับเอดูมอเตอร์ครับ มอเตอร์นี้เป็นคายาบ้าครับคายาบ้าครับ แรงเร็วครับ อันนี้ ตัวเดินสองร้อยครับ ป๊อกเก็ตยี่สิบเก้าฟันครับ roller ล่างครับ สามหกเก้าสิบลูกข้างบนส่วนครับ ล้อนำสิบแปดครับ โซ่สี่แปดข้อครับใบแท็กก็ยัง ใบแท็กยังใหม่ครับนี่ครับใบแท็กยังใหม่อยู่ครับ ก็เป็นปั๊มไดกินยี่สิบสองครับสวยๆครับ นะครับ คันนี้ราคาห้าแสนเก้าครับต่อรองได้ครับ อ่ามอเตอร์ส่งข้าวครับเป็นมอเตอร์คายาบ้าเหมือนกันนะครับ คายาบ้าเหมือนกันนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ครับส่งข้าวครับขึ้นรถนะครับ วันนี้กองสองลูกครับ กองอากาศครับจะมีกองไฮดรอลิกอยู่ข้างครับ ระบบสายพานครับก็ใหม่ครับก็ยังใหม่อยู่นะก็พร้อมลงงานได้ครับ นี่ครับ พร้อมลงงานได้สายพานตู้ก็ ใหม่อยู่นะครับสายพานตู้เบอร์ เบอร์สายพานยังอยู่ครับ นี่ครับ แล้วระบบแบบ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นถัง ครับไฮดรอลิกครับหรือว่ายกท่อครับ ยกท่อยกคอครับ จะมีรูน้ำมันครับตรงนี้หรือน้ำมันครับ กระบอกคอยกคู่ครับสองตัวคานหน้า คานหน้าก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวครับนี่ครับ คานหลังก็สวยครับ พวกโครงสร้างนะครับโครงสร้างนะครับ เสาครับ ก็ไม่มีรอยแตกครับข้างคอก็ ไม่มีรอยร้าวครับนะครับ คอหนาครับบนเป็นเลสนะครับ ตู้ก็น่าจะห้าฟุตห้าครับ ครับ ปากเกลียวครับ ปากเกลียวประมาณสามเมตรนะครับ หนวดกุ้งใหม่ครับ นี่ครับ อุ้มอุ้มประมาณสองตันห้านะครับ เป็นท่อยกพาดครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อที่ศูนย์แปดสองครับห้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกสามครับ ผมมาสอบถามได้ครับนี่ครับ ก็สวยๆเลยนะครับ คันนี้ครับ พวกท่อพวกอะไรก็ ใหม่ครับไม่มีรอยบุบครับ นะครับ ตัวตั้งโซ่แบบ มีประกับด้วยนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ โรลเลอร์ก็ ยังใช้งานได้ครับเป็นพันไร่สองพันไร่แล้วครับ ครับเหล็กกาดสองท่อนนะครับ นี่ครับ พวก โครงนี่ก็ยังสวยงามครับผม โอ้ยังสวยครับ อันนี้ก็ขายหมดครับ คันนู้นก็ห้าแสนห้าครับคันแดงครับ ห้าแสนห้าครับคันแดง คันนี้ก็สี่แสนอันนี้น่าสี่แสนห้าสี่แสนเก้านี่นะครับ คันนู้นหกแสนเก้าครับปานเจริญนะครับ นี่ครับ สนใจคันไหนก็สอบถามได้ครับ เพราะอันนี้คันนี้เราเคยรีวิวแล้วครับนี่คันนี้ก็เคยรีวิวแล้วนะครับก็ดูได้ครับย้อนหลังครับ คันปานก็เคยรีวิวแล้วนะครับ ก็ดูได้ครับ คันแดงก็เคยถ่ายแล้วครับผมก็จะไม่ถ่ายซ้ำนะครับ คันนั้นก็เคยถ่ายแล้วนะครับก็จะไม่ก็จะไม่ถ่ายซ้ำนะครับ เพราะรถส่วนมากผมเคยถ่ายแล้วผมก็จะไม่ถ่ายซ้ำครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่มองหารถราคาถูกครับมันมีคันหนึ่งครับสามแสนกว่าบาทเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ผมก็จะขอจบนะครับไว้เพียงเท่านี้ผมก็พาเดินดูครับอันนี้ หกแสนเก้าครับ คันนี้น่าจะห้าแสนเก้านะครับ ทรงศักนะครับ ตู้ตู้มันสักเลยครับนี่ครับ คันนู้นก็คันแดงก็บางใสครับผมก็เคยถ่ายแล้วนะครับ ก็เป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ